สำหรับสาวก EV Man ทั้งหลายนะครับยินดีด้วยนะครับ ตอนนี้พวกคุณจะได้กลับมาดู EV Man อีกครั้งแล้วนะครับ เป็นตอนใหม่นะครับ อ่ะ ถามก่อน แล้วทำไมไอคลิปนั้นที่บอกว่า เออจะไม่ทำ EV Man อีกแล้ว อันนั้นปัญหา ปัญหาหลักก็คือ mod ครับ ตอนนั้นอัปเดตใหม่ใช่ไหม mod ผมก็หายหมด ตอนนั้นผมไม่รู้สาเหตุ เพราะผมโหลดโหลดเกมออกใหม่แบบ ลบเกมแล้วก็โหลดใหม่ ก็กลายเป็นว่า mod กลับมาครับแบบ mod กลับมาเลยนะแบบปกติเลย ก็เลยอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละ ทำ ทำต่อเลย เออ ก็เลยอยากมาแถลงนะ ไอ้ปัญหาส่วน เพลงอ่ะของ EV อ่ะจะลดน้อยลงมาก เพราะว่าไฟล์ผมลบไปเยอะหลายอันมาก ผมก็เลยคิดว่าเออ ไม่ต้องมีแบบเพลงอะไรแบบนี้ แต่มันก็ได้เหมือนแบบ Cameraman เพราะผมก็ได้แรงบันดาลใจพวกแบบละครนี้มาจาก Skibidi Toilet นี่แหละครับ